นะจ๊ะพี่น้องเห็ดปวกทางภาคใต้ดอกใหญ่ๆเด้อจ้ะ
จ้ะ
เห็ดปวกหรือเห็ดโคนดำ แต่แถวภาคใต้เป็นห้องเห็ดจูนนะจ๊ะพี่น้อง
จ้า
แต่ทางภาคใต้เป็นห้องเห็ดสุดยอดจ้ะพี่น้องโพนนี่
ป๊าดพี่น้องจ๋าจ้ะ
พี่ลึกเลยเนาะน้องน้อยเนาะ
โอ้ย ดอกกันทั้งใหญ่ทั้งงาม ขุดง่ายอยู่เนาะแม่เนาะดินอู้ปะขายาวขนาดพี่น้องจ๋า
ค่ะสุดยอดจ้ะพี่น้องค่ะ มาเด้อจ้าพอเดน สะออนเข้ามาเด้อจ้ะ
เอามารับชม
ปอดมือเข้ามา <laughs> ปอดมือเข้ามามาขุดใส่กันจ้ะพี่น้อง
<laughs>
แต่ขุดอัน3คนยังสะออนเลยเนาะ
จ้า
สวัสดีจ้ะพี่น้อง เจอเห็ดปวกอีกแล้วจ้า โพนี่สุดยอดจ้ะพี่น้อง มีอยู่3รุ่นแล้วจ้ะ นี่จ้ะ
จริงๆ
เยอะจริงๆสุดยอดเนาะน้องน้อยเนาะ
จ้า
คุณจ้ะพี่น้อง
ยายเพิ่นดินเนาะ
หลายขนาดแล้วจ้ะ คุณนะป๊าดพี่น้องจ้ะ
ลาดทอด
เยอะ
พี่น้องเบิ่งพี่น้องงามด้วยจ้ะ
สุดยอดจ้ะ คนทางน้องนุ้ยก็ยัง
จ้า
เต็มโพนแล้วจ้ะพี่น้อง
ลื่นแล้วได้นี่
โพนนี่สุดยอดเลยจ้าโพนนะ ป๊าดพี่น้อง
ดอกอวบๆทั้งนั้นเลยจ้ะ
ไปลึกแล้วจ้ะ เบิ่งจ้ะจุ่มนี่ก็หลายหลาย ผู้ดีแซ่บเลยจ้ะพี่น้องรุ่นนี้ น้องน้อย
สวัสดีจ้ามื้อนี้สิมาพี่น้องมาขุดเห็ดปวกอีกเหมือนเดิมด้วยจ้ะมาดูเลยจ้ะ
หลายขนาดเนาะ
มีแต่ดอกสวยๆงามๆมาดูเลยจ้ะแม่นี่
นี่จ้ะ จุ่มนี่ก่อน
นี่ พี่น้องอุ้ยขุดง่ายขนาดเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ ว้าดพุ่นน่ะ
งามเนาะน้องน้อยเนาะ
จ้า โหเห็นบ่นี่ ดินทรายจ้ะขุดง่ายเนาะแม่เนาะ
ง่ายง่าย
โอ้นี่ผู้ใดบ่เห็นเด้อค่ะเนี่ยข่อยเห็นอยู่ผู้เดียวเด้อค่ะอยู่ตรงนี้
<laughs> เห็นอยู่พอเดียวบ่
น่ะ
เอาเบิ่งพี่ค่ะนี่ดอกก็งามเลยค่ะนี่บ่ผิดไผรู้
บ่นะอู้ขุดง่ายขนาดเลยดินบ่เหนียว
เหยียบละมั้งยายฝน
สุดยอดจ้าโพนนี่ นอนลงเลยเนาะ
จ้าอู้ขุดง่ายด้วยจ้ะพี่น้อง โหน่ะ
เหยียบผู้ขี่อหย่างเนาะ ตรงนี้แหละตรงนี้แหละนี่แหละ
งามค่ะขนาด
เหยียบดอก
นี่โล250แล้วจ้ะพี่น้อง
แต่ว่าเฮ็ดนี่ส่งบ่ได้เลยเด้อจ้ะ
ติดโควิดเนาะ
ใช่ถึงบ่ติดโควิดก็ส่งยากแม่เฮ็ดนี่มันอยากบานง่ายกว่าเฮ็ดไอ้โคนแม่ เคยส่งแล้วจ้ะ
ต้องลวกนะ
จ้ะมันต้องลวกอาทิตย์เท่านั้น
พอถึงต้องลวก มีพี่น้องเพิ่นถามเขามาจ้าเพิ่นมา ไอ้ส่งแบบใด ยากจ้ะเพราะว่า เป็นไอ้เนาะโควิดหลายคนน้องๆเลยเนาะ
จ้าช่วงนี้ช่วงโควิดจ้ะ มันการส่งมันก็ล่าซ่าออกไปเนาะจ้ะ ปกติกะ ขายอยู่แถวนี้กับบ่พอกันเลยเนาะแม่เนาะ
แม่น
เพิ่นขนาดเห็นเลยถ่ายลงปุ๊บเพิ่นโทรมาจองปั๊บเลยจ้ะโทรถามเลยเนาะ
อีกจุ่มจ้าไม่ต้องเอาคุดลึกเด้อลูก
โอ้
เอาจิ้มใกล้ๆนะ
นี่ดีกะงัดอยู่ดิแม่
โอ้ทางห้ากันยังบ่
ยังนี่ โอ้กันไล่ไปเรื่อยๆนะดอกปักใหญ่ๆพุ่นนะ
โพนี่สุดยอดได้จ้ะพี่น้อง
พุ่นนะ โอ้ดีแต่ขุดง่ายนะพี่น้องเนาะ
ของแม่เจอที่เหนียว
โอ้ดินเหนียวลำบากจักหน่อยเด้อ พุ่นนะ
อุ้ยดังกลอกนึง
พุ่นนะพี่น้องป้าดจะเป็นขาบักใหญ่พุ่นนะใหญ่กว่าโป้มืออีกเด้อจ้ะ
<laughs> คุดอีกลูก
เด้อมาเสียบไว้นี่แม่นเบิดเด้อพ่อแม่พี่น้อง
<laughs>
โอ้เอาเสียมมาให้ดีเนาะ
จ้ะ
เสียมคักๆขนาดเสียมกันเลยเนาะ
เสียมเบามือดีบ่นักดีปาดนะ
โอ้ยขาคนนะ สุดยอดเลยจ้ะพี่น้องค่ะ
แต่มันบ่หลายเหมือนปีก่อนเนาะแม่เนาะปีก่อนออกหลายหลาย
หลายปีก่อน
ขายได้หลายพันเลย
แม่ค้านี่มารับถึงที่เลยเด้อจะญาติกันก็มีจ้ะ2-3เจ้าเนาะ
ปีก่อนเนาะ
จ้า
ปีก่อนโควิดมันไม่ได้หลายเฮ้ยปีก่อน
ดูพี่น้อง จุดดอกตะมุตะมิอันนี้ก็ได้3-4รุ่นเนาะแม่เนาะเพิ่งโผล่แน่
แม่นแม่น
เอา พาดหักยาวขนาดนี้
ขาสุดยอดจ้ะพี่น้อง
งามจริงๆเลย
เขาจิ้มเจ้าเป็นคนนี่ ไอแดงกลับบ้านเหรอบอก เมื่อกี้ไอแดงกลับไปบ้านเหรอบอก
โผล่อยู่ด้วยนี่ อยู่นะ
สุดยอดจ้ะพี่น้องโพนนี่
ปาดพี่น้องจ๋าจ้ะ
พี่ลึกเลยเนาะน้องน้อยเนาะ
โอ้ย ดอกไก่ทั้งใหญ่ทั้งงาม คุดง่ายอยู่เนาะแม่เนาะดินอู้ประขายาวขนาดพี่น้องจ๋า
ขาสุดยอดจ้ะพี่น้องค่ะ
โอ้ยงามจริงๆ
แต่สำนี้ก็ยังบ่พอกันเด้อจ้ะพี่น้องขายอยู่นี่ก็ได้เนาะน้องน้อยเนาะ
จ้า บางคนก็โอ้ยหัวเฮาสิคุดเฮ็ดนี่โทรจองล่วงหน้าเลยเด้อจ้ะนะ
เบิ่งจ้ะจุ่มนี่แห้งงาม พี่ลึกแล้ว
ป้า ดอกใหญ่ขนาดนั้นนะป้าพี่น้อง ป้าดนะ
<laughs> เฮ็ดนี่เกิดอยู่อำเภออ่าวลึกเด้อจ้ะพี่น้องอยู่จังหวัดกระบี่เด้อจ้ะ
จ้า
พี่น้องเพิ่นบางคนเพิ่นก็ถามเข้ามาเนาะว่าอยู่ไส
นี่เลยจ้ะเฮ็ด
อยู่ไสเฮ็ดเนี่ย
บ่ได้ปลูกเองด้วยจ้าเฮ็ดนี่
เฮ็ดออกธรรมชาติเด้อจ้ะพี่น้อง
ออกในป่าด้วยจ้ะป้าพี่น้องขายาวขนาดโพนี่พุ่นน่ะ
ป๊าดเบิกขาไหม
โอ้ยงามงามงาม งามแท้ๆจ้า
งามก็บ่เก็บ
งามคือคนเก็บเลยคือคนขุดเลยจ้า แป๊บเดียวสิเต็มโพสิเต็มตะกร้าเลยแม่ น่ะ พี่น้อง
เอา
เอาอันไหนเอานี่
อีกจุ่มนึงเอาเลย
จ้าต่อเลยจ้า
เอานี่กันเอานี่อันเล็กกัน
จ้า จิ้มเลยจ้า
โอ้เดี๋ยว
โพนี่สุดยอดเลยจ้ะพี่น้อง สวยมาก
พวกเรา
สุดยอด
ช่วยกันได้จ้ะ ดอกผงจิ้มจิ้มกำลังมีเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยอยู่นะคะก็ได้ มันงามแต่แตะ
พี่ลูกน้องน้อย
จ้ะแข้งขายาว
แซ่บๆเลยจ้ะพี่น้องนี่ ผัดน้ำมันหอยก็แซ่บๆ
แซ่บมื้อเช้านี่ค่อยต้มจืดแม่
<laughs>
ต้มจืดใส่กุ้งใส่หมูสับอู้พญามันหวานช่วยๆจ้ะพี่น้องจ๋า
ตัวนี้เอานี้ออก
เอาเจ๊ ยำออกหลายหลายเด้อพี่น้องทางภาคใต้เนี่ยจ้ะ
ดินเหนียวแล้วแบบนี้นะ
วาดพี่น้อง
โอ๊ยตายแล้ว ยายฝนอย่างนี้ได้มันจะ กิ่งลงทับกันได้นะ
โคนไหมเด้อจ้าทับ พี่น้อง
อีก
สุดยอดแล้วนะน้องน้อยเนาะ
จ้ะ
ลึกแล้วพี่น้อง
ไปทางคุด
โพนี้มีสองรุ่นนะจ๊ะพี่น้องนี่ นี่จ้ะ อันนี้เฮาบ่คุดก็ได้จ้ะเนี่ย
ไม่ต้องขุด
แต่เฮาถอนเอาเลยอันนี้เอาตะกร้ามาใส่อีกยาย
เอาตะกร้าตัวนี้
สุดยอดจ้ะพี่น้องมีสองรุ่นนะจ้าสองรุ่นหรือสามรุ่นสามรุ่นเลยเนาะ
สามรุ่นเลยแม่
จ้ะพี่น้อง ยังบ่หมดนะจ้ะพูดนะ
ยังอีก
ว้าย
เบิ่งแม่คุดไปได้แค่บ่พอครึ่งได้นี่
เบิ่งจ้ะพี่น้อง
สิเต็มตะกร้าเลยเด้อจ้ะ
เกือบเต็มตะกร้าสาวลุงแล้วจ้า บานนะ ตัวบาน
ต้องนี่
ถอนเลยลูก
จะได้
เพราะว่าเราบ่ต้องคุดอ่ะ
อันไหนกินได้ก็ไป
เพราะว่าขาไอ้ จังใดก็ต้องเหนียวอยู่แล้วเนาะพอบานอ่ะ
บานแล้ว
แต่ว่าตัวภูมิอ่ะต้องคุดจ้ะพี่น้องกินได้หมดเด้อจ้า
ขาหวานกรอบด้วยจ้ะ
สุดยอดจ้ะพี่น้องโพนเนี่ย พี่ลึกแล้วจ้ะพี่น้อง ผู้ใดเข้ามาชมก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้สาวลุงด้วยจ้ะพี่น้องสุดยอดจ้าโพนนี่
กันต่อจ้ะ
หมานๆค่ะขนาดจ้ะ
เอาแล้วนะ
จ้ะ โอ้ยเมะพุ่นนะ ทั้งขาทั้งใหญ่ทั้งยาว
สามคนด้วยจ้ะพี่น้องซอยกันเนี่ย
ต้องช่วยกันจ้ะ
สอนขนาด <laughs> สุดยอดจ้ะสุดยอด
พี่น้อง
โอ้ความด้วยนี่ความด้วยนี่
โอ้เด็กกำลังโผล่กันยังโอ้ปวกกินแถวนี้ โผล่สุดปวกกินมั้ง
พี่ลึกเนาะพี่น้องวันท่านใดที่ว่าเพิ่นบ่เคยเห็นเพิ่นแข้งสีสะอ่อนเนาะ
จ้ะ
รุ่นนี้นะ สะอ่อนนะจ๊ะพี่น้องเห็ดปวกทางภาคใต้ดอกใหญ่ๆเด้อจ้ะ
จ้ะ
เห็ดปวกหรือเห็ดโคนดำ แต่แถวภาคใต้เพิ่นห้องเห็ดจูนนะจ๊ะพี่น้อง
จ้ะ
แต่ทางภาคใต้ไปใช้ห้องเห็ดโคนนี่นะเห็ดโคนดำเพิ่นว่า
เห็ดโคนใหญ่
เห็ดโคนใหญ่บ่ห้องบ่คือกันเนาะแม่เนาะ
โคนดำบ่คือกัน
แต่ละรุ่นเรียกบ่คือกันเนาะ
บ่คือกันบ่คือกัน บ้านเฮาแต่มีแต่เห็ดปวกแหละน้องนุ้ย
จ้าโอ้ของบ้านเฮาดอกน้อยเนาะแม่เนาะ
แม่น
บ่ได้ดอกใหญ่แบบนี้อันนี้เบิ่ง
ดอกน้อยจ้ะ
ปกติบ้านเฮาสิดอกซ้ำนี้เนาะอันนี้
แม่นแม่น
นี่ สมบูรณ์จ้ะแถวใต้แถวกระบี่อุดมสมบูรณ์ดีเด้อจ้า
ยามเห็ดโคนออกก็ออกสุดยอดเห็ดโคนเนาะ
จ้า ยามเฮ็ดโคนเฮ็ดปวกเฮ็ดละโงก โอ้เบิ่งตีน ขามันแม่บ่ ผุ
มือกองหงายท้อง
มันความงาม
จ้า
ความงามสุดยอดจ้ะพี่น้อง
มือกองหงายท้องลงไป
สุดยอด
<laughs> ระวังตกโพนปวกเด้อแม่ ตัวนี้กัน
เห็นไหมพวก นี่นี่ตัวนี้นะ
จ้ะ นี่ดอกงามมันอันนี้ก็ได้ ทางนี้ดินเหนียวเนาะ ได้แล้วจ้าหนู
สุดยอดจ้ะพี่น้อง
เบิ่งดอกนี่น้อยบัดขึ้นมาพี่น้องเบิ่ง
ความงาม มี3รุ่นอีหลีนะ
จ้ะ
นี่อันนี้ตรงภูมิกำลังภูมิเลยนี่เจ๊ซับนี่ก่อน
เอา
ถอนได้ไหมอ่ะ
นี่นี่นี่ ถอนได้ปะ
ถอนได้เลย
ได้ไหมแม่ถอนได้
ถอนเลย
ถอนได้เลย
อ่ะ อันนั้นช้อนรอด
ถอนได้จ้านี่ นะ โอ้ยสำนีพัดเซฟเด้อพี่น้องจ้า
สุดยอด
เอารุ่นนี้เด้อพัด
บางคนเพิ่นก็มักเป็นเกงเขาเนื้อเขาหนังแซ่บเพิ่นว่า
จ้า แต่สำหรับข่อยมักพัดแม่รุ่นนี้เห็นแกง
แม่นบ่
ต้มจืดแซ่บสุดยอดเลย
นี่จ้ะพี่น้อง ยังอีเล่อยู่ด้วยจ้ะ
หวาน
เอา
เอายัง
อุ้ยหักซ้ำ
คุณเลยจ้ะ
นี่จ้ะพี่น้อง สุดยอดความงามเด้อจ้า
มือเก็บเด้อจ้ะนี่ซอยกันจ้ะ
มือจิ้มก็จิ้มเนาะมือเก็บก็เก็บ
จ้า
เฮ็ดสองคนพอท่านดอกค่ะฝนตก
ฝนกำลังสิเริ่มมาเนาะแม่เนาะ
แม่น
น่ะฟ้าห้องแล้วเว้าแป๊บเดียว
ดินเริ่มจะเหนียวแล้ว เอายัง
เลยจ้ะ
ดินเหนียวปล่อยมัน อันนี้เอาไว้นี่เนาะ
จ้ะ
ช่วยกัดหลายคนเซ็ตเนาะ
จ้ะ ได้เสร็จไวๆจ้ะ โอ้โหสุดยอดเลย
เอาต่อ ความงามพี่น้อง
เป็นหลิมหลิมอยู่พี่น้องจ้ะ
เป็นริมเป็นริมเลยจ้ะ พี่น้องเพิ่นสะออนนะสาวลุงอยู่บ่จ้ะมาเด้อจ้าพอได้อัน สะออนเข้ามาเด้อจ้ะ
เข้ามารับชม
ป่อนมือเข้ามา <laughs> ป่อนมือเข้ามามาขุดช่วยกันจ้ะพี่น้อง
<laughs>
แต่ขุดอันสามคนยังสะออนเลยเนาะ
จ้าโอ้มันมือขนาดเลยจ้าพี่น้องจ้ามันจะดอกสีสวยงามๆเนาะ
สุดยอดจ้ะพี่น้อง
ขากันยาดนะ ขุดมาเป็นหลี่มแบบนี้เลยพี่น้องอุ้ยแม่นงามแต่แท้เฮ็ดก็ได้ งามแท้งามว่าแต่แท้พุ่นน่ะ พุ่นน่ะพี่น้อง
มันเต็มสามกะละมังรถนะคะ เมียแดงโกมาแล้ว
เกิดเบียดกัน
บังจ้ะพี่น้องโพนี้สาวลุงบ่ได้เห็นเองนะจ้ะพี่น้อง
ใส่ผัวค่อยเจอเห็ดอีกโล เออว่าไง
ยายเป็นโทรมาบอกขุดเนาะแม่เนาะ
เพิ่นโทรมาบอกจ้ะ บ่สะออนขนาดสาวลุงก็บ่เคยเห็นหลายขนาดนี้จ้ะพี่น้อง
ยายลุงกำลังขุด เอาแล้วนะ
เอาเลยเอาเลย มา
ป่อนมือมายิบแบบนี้เลยด้วยจ้ะ ออกจากทะลุกล้องเนาะ
สะออนเนาะ
<laughs> จ้ะ โอ้ยมึงขา
ไอ้ตรงตัวใหญ่ล่ะ
อย่างพุ่นอ่ะพี่น้องยังกวบกวบเลยด้วยจ้ะ ปาดพี่นะ
ขาเป็นไงเนี่ยตัวนี้
โอ้ ยโนนพุ่นนะ
ไอ้นั่นก็มา เพราะฝนมันตก
ห่างทางทับเนาะ
ปาดพุ่นนะพี่น้อง
สุดยอดจ้ะ
มันจะไอ้นั่น กลัวรถมันเข้าไม่ได้ดิ
พิลึกพิลึก
ยัง
ยังมีปะ
จ้ะ ปาด โอ้ย
ไม่อยากออกกล้องน้ำเขา
มา ขุดเลย
เพราะมันเจ้าของมันยังตายอยู่เลยเนี่ยมันต้องออกอีกนะ
โอ้นอ โอ้งามจริงๆ
สุดยอด
ดอกกำลังพูมๆเนาะอันนี้เนาะแม่เนาะ
แม่น
หันวับมาเหยียบตรงกลางสวยๆหมดซะ
<laughs> ปวกกินก่อนเนาะตัวนี้
โบ ก็นำมากินเนาะ
เอาบ่ได้แล้วบ่ลูกตัวนี้
ไม่เอาดอกหนูน้อย
ขี้ดินเนาะ
เหลือแต่ขี้ดินเหนียว
บุนัว
ฟ้ากับพอฟ้าแท้
ถึกเหนียวเนี่ยโอ้ยฟ้าดังมาเลยพี่น้องเอ้ย สวยนะ
พัดรุ่นเห็นเซฟไหม
เขาเนื้อเขาหนังไปเลยเนาะ
จ้ะ
เสียบไปเคลียร์เลยนะแม่ เขา อยู่ซื่อๆนะ เจ้าของเห็ดนะ
โอ้
นั่นหักเลย
ปาดขายาวขนาด
ป๊าดสอนขา
นะ
พี่น้องโพ่นเดียวค่ะ เอาแล้วนะ เพิงโพ้นอยู่เลยค่ะ
อยากเหนียวจักหน่อยเนาะอันนี้ โอ้ น่ะป้า
ลึกขาเนาะ
จ้ะ
เห็ดปวกทางภาคใต้นี่ดอกใหญ่ๆเลยจ้ะพี่น้อง
พุ่นน่ะปาดพี่น้อง มึงดู
มันหลายๆคนเก็บว่าท่านละเด้อพี่น้องเอ้ย
<laughs>
ถ้าเป็นเห็ดโคนโอ้บ่ได้ง่ายปานนี้เนาะแม่เนาะ
บ่ได้ง่ายจ้ะพี่น้อง
เห็ดนี่ง่าย
เต็มตะกร้าค่ะก็โอ้ยเป็นชั่วโมงละ
อยู่ซื่อๆนะคนรุ่นก็ได้
ให้คนรุ่นกับรุ่นอะไรวะ
ดินมันเหนียวแล้ว
โอ้ เนาะ งามขนาด ขากันยาวขนาดแม่พุ่นน่ะ พุ่นน่ะป๊าด
มือน้อยเด้อ นี่
พุ่นน่ะ เบิ่งจิ้มเดียวพี่น้องยังเหลืออีกแม่เหลืออีก 3ดอกสีแล้วแล้ว
งามขนาดเนาะ หักก่อนนะ
จิ้มจ้าเหลือ2ดอกแล้ว ใกล้แล้วจ้า
โพนี้สุดยอดเนาะ
จ้า
คนถ่ายคลิปเป็นลมหมดเลย
น่ะจิ้มเดียวจ้ะ
<laughs> นี่จ้า ผลงานของเราจ้าพี่น้อง จ้าเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้บ่าวต้อมออนิชแนลเด้อจ้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า ไป
สวัสดีจ้าเจอกันพ่อคลิปใหม่ด้วยจ้าบ๊ายบาย